สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับนะฮะสู่ Channel EASY TEAM LIVE วันนี้เราอยู่กันในเกม Arcana Tactics นะครับ ในคลิปพรีวิวสั้นๆนะครับในเกมนี้ คือขอเล่าก่อนว่าไอ้เกมเนี้ยตอนแรกผมไม่ได้ทำนะครับ คือไม่ได้เล่น แล้วก็พอดีมีเพื่อนๆทักมาว่า ลองเล่นเกมนี้ดูก็ลองมาเล่นดู วันนี้เป็นวันที่ 28 นะ เกมเขาจะปิดเซิร์ฟวันที่ 29 ครับ ตอนนี้เป็น closed beta ซึ่งพอผมลองเล่นดูแล้วก็เฮ้ยสนุกดี ซึ่งถือเป็นความโชคดีเลยนะครับ พรุ่งนี้เซิร์ฟเขาจะปิดวันที่ 29 อ่ะ แล้วเขาก็จะ reset ทุกอย่าง เขาเลยแจกเพชรมาให้ 100,000 เม็ดนะครับ ในตู้กาชาของในตอนนี้นะครับ เขายังไม่บอก rate เดี๋ยวเราจะสุ่มกันจนพอใจแล้วกัน เพราะว่า 100,000 เม็ดนี้เยอะมากๆนะฮะ ก่อนอื่นเรามาดูระบบของเกมก่อนเนาะ ระบบของเกมก็จะเป็นการผสมมอน ผสมตัวละครนะครับ 1 ดาวอ่ะ กับ 1 ดาวผสมกันจะได้ 2 ดาว แต่มันจะมีข้อแม้ของ อย่างเช่นสมมุติว่าตัว Swordman ตัวเนี้ยผสมสมมุติว่ามันผสมกับ Archer นะครับ มันอาจจะกลายเป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ ซึ่งเรามาดูตรงนี้ได้ ดูวิธีการผสมตรงนี้ได้ ซึ่งตัวละครแบบระดับ 4 ดาวถึง 5 ดาว ถ้าเราไม่มีนะ ถ้ามันเป็นตัวสมมุติว่าเดี๋ยวปิดตรงนี้ก่อน ถ้ามันเป็นตัวที่ไม่มีสีเนี่ย แสดงว่าเรายังไม่มีนะฮะ ตรงนี้ยังไม่มีเลย เราจะต้องสุ่มกาชาจนกว่าจะได้ตัวนั้นก่อน ตัวนั้นๆก่อนเราถึงจะใช้ได้นะฮะ อย่างเช่น เนี่ยผมมี4ดาวอยู่4ตัวในตอนนี้ ผมจะต้องผมอยากจะใช้ 5 ดาวแต่ผมก็ใช้ไม่ได้ ผมต้องไปสุ่มกาชาให้ได้นะฮะ โอเค คร่าวๆนะครับ เกมนี้มันต้องใช้ดวงด้วยนะฮะ อย่างสมมติ Archer เนี่ย จะผสมได้เป็นตัวอะไรบ้างเนี่ย นี่นะครับ เยอะมากครับ ไปได้หลากหลายมาก แต่ว่าเราจะต้องมีทำตามข้อแม้ที่เขาบอกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันข้อแม้มีอะไรบ้าง ในเกมจริงนะ gameplay จะเป็นแบบนี้ครับ จะมีฉากเป็นฉากๆแบบนี้เนาะ คลิปนี้จะรีวิวสั้นๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเปิดจริงอ่ะ เราเกมเขาอาจจะมีอะไรเปลี่ยนแปลง เดี๋ยวผมค่อยมาทำอีกที ตอนนี้คือดูระบบของเกมตอนนี้ก่อนเนาะ ดู 2-5 แล้วกันนะครับ ก่อนอื่น wave แรกเขาจะให้มอนเรามา 1 ดาวอยู่ 3 ตัว นี่นะฮะ 1 ดาวอยู่ 3 ตัว แล้วเขามีเวลาจำกัดให้ด้วย ถ้าไม่รีบเรียกอ่ะ มันจะข้าม turn มันจะสุ่มให้เราเลย ถ้าเราไม่เลือกนะ แต่ตอนนี้เรามีแค่นี้ เราก็เลือกตัวนี้ไปก่อน วางเข้าไปก่อนนะฮะ ผมอาจจะต้องเล่นเร็วๆหน่อย แล้วก็เหลือเวลา เราใช้แต้มมาซื้อตัวละครได้ใน wave หน้านะครับ แต่ตอนนี้แต้มเรามีเพชรแดงอยู่0เพชรฟ้าอยู่0นะ ผมก็เรียกเพชรแดงเพชรฟ้าละกัน ร้อยมาสตาร์ทเอง wave จะบอกข้างบนนะฮะที่เป็นรูปหัวกะโหลก ตอนนี้ wave ที่ 1 ด้านบนนี้นะ โอเคไปละ พอเราผ่าน1 wave มันจะให้ของเรามา แล้วเราต้องรีบไปซื้อตัวละครนะครับ โอเค wave ที่1ไปแล้ว เราจะได้เพชรแดง109เพชรฟ้า2นะเพชรฟ้าเอามาซื้อช่องเพิ่มตัวละครได้อีก1ตัวตอนนี้ผมวางได้อยู่3ตัว จะวางได้เป็น4แต่เพชรแดงซื้อตัวละครเพิ่มมานะครับตอนนี้ผ่าน1ฉากผมไปเร็วๆหน่อยนะจะได้สปิริตมาแต่ผมซื้อ Swordman อีกตัวหนึ่งเอาไป เอาวางเร็วไม่ทันละ11วิ ไม่ได้ครับวางได้แค่3ตัวตัวที่4ต้องไปซื้อเพชรฟ้าซื้อนะฮะ เพราะคลิปนี้เหนื่อย อ่ะไป ผมจะเหลือเวลาไว้หายใจไงผมไม่กด wave ที่2นะครับ พอจบ wave สุดท้าย เราจะ ถ้าเราผสมตัวละครได้ดาวสูงๆอ่ะเราจะเก่งเราจะนี่ได้สู้กับมอนได้โอเคตัวอะไรที่ยังขาดผมเล่นแบบนี้เลยตัวไหนขาดผมใส่ตัวนั้น แล้วก็เพชรฟ้านะครับผมมี4เม็ดซื้อไป3ใส่เพิ่มได้อีกตัวหนึ่งใส่เพิ่มตรงนี้อีกตัวหนึ่งนะ เชื่อลง โอเคได้5ตัวก่อน แต่มันผสมมอนได้นะเดี๋ยวผสมเว็บหน้า ก็กดตรงนี้ได้เลยนะแต่ขอพักแป๊บ <laughs> ไปละ นี่นะฮะเราดูได้ว่าวิสาดผสมเป็นอะไรได้ คือมันต้องใช้ความจำด้วยนะถ้าจำไม่ได้นะครับมันจะมีให้กดตรงนี้ โอเคไปแล้วนะครับเว็บต่อไป ผมขอ อันนี้แล้วกันเอาแล้วนะฮะนี่วิธีผสมมีตรงนี้เขาบอกไกด์ไว้หมดแต่เราใช้วิธี กดดูแล้วเป็นตัวอะไรได้เราก็กดนะครับเพราะว่าเวลาจำกัดมาก นี่นะครับผสมกลายเป็นดูอิด โอเคเป็นนินจาได้ ตัวนี้เป็นมองได้ สอดไหมไม่มีตัวผสมนะครับไป ตอนนี้พวกนินจามองนะฮะดูอิดนี่เป็น2ดาวหมดแล้วนะ คือเกมมันบีบเรามากครับเกมนี้ สนุกดีนะ เว็บ4นี่ง่ายขึ้นครับ โอเคได้ของมาเพิ่มนะ ต่อไป ซื้อตรงนี้ไม่พอครับต้องใช้6เอา Swordman กับหอกแล้วกันโอเคผสม โอเคได้ spell sword 1อันนะฮะ แล้วเราดู โอเคได้3ดาวแล้วครับนี่ ผสมกันนะ นินจาผสม spell sword ได้ซามูไรปุ๊บกลายเป็นซามูไรนะฮะ นี่ข้างบนนี้แล้วก็ช่องที่ว่างก็วางเข้าไปผสมได้ไหมไม่ได้ละ เร่งรีบมากครับ ได้3ดาว1ตัวแล้วครับก็คือซามูไร แต่เน้นย้ำนะครับตัวที่เราไม่มีเราจะผสมไม่ได้นะฮะมันจะ มีตัวขึ้นมาแต่เป็นตัวสีขาวดำ เราจะผสมไม่ได้ มีมอง2ดาวให้ซื้อไปเลยครับอ๋อแต้มไม่พอมี161โอเคเอา อันนี้แล้วกัน ผสมไม่ได้ครับโอ้โหเอามาเปล่าๆเลยเนี่ยไอตัวนี้ เดี๋ยวซื้อช่องเพิ่มอีก1ช่องดิ ปึ๊บวางได้อีกตัวหนึ่งจึ๊ก โอเค เช็คง่ายๆครับคลิกที่ตัวแล้วผสมเป็นตัวอะไรได้แล้วก็กด โอเคไปละผ่าน นี่ครับ ฮิวครับฮิวรัวๆดูอีกนี่ต้องมีไว้นะครับตัวสีผมสีเขียว <laughs> คือ เอาละฮะเวฟต่อไป ได้มาอีกตัวนะครับเป็นตัวลันเชอร์ อีก1 2ครับ ไม่พอโอเคผมผสม ในมองอีกตัวหนึ่ง2ตัวนะฮะ ตอนเนี้ยถ้าเราจำได้ว่าตัวอะไรผสมเป็นตัวอะไรนะครับเราจะทำได้เร็วกว่านี้มาก แต่ผมอาศัย มีอะไรผมผสมไปก่อนนะ นี่นะครับเกมมันเล่นแบบนี้ตัวนี้ตีหลังได้ครับตีด้านหลังได้ ตีไกลได้ เว็บต่อไปแล้วครับ ผมซื้อช่องได้อีกช่องหนึ่งละ ปึ๊บ ยังครับขาดอีกแต้มหนึ่ง ตัวนี้มันจะเดาครับเดาตัวฮีโร่2ดาวใช้180แต้มกด ได้เป็นนักแดนเซอร์มา1ตัวครับไม่ได้ละ เวลาบีบเหลือเกินเหลือ10วิละไม่มีแล้วครับไม่มีผสมได้ละโอเคช่างมันไป ง่ายๆง่ายๆครับเล่นช่วงแรกผมว่านะ ทำ3ดาวให้ได้ก่อนตัวไหนก็ได้ <laughs> คือเป็น3ดาว ไว้ก่อนครับเป็นกิน ไม่งั้นไม่ทันมันจริงๆครับ2ดาวซื้อไม่ได้ครับ มองไม่มีฮะโอเคผสมเป็น ไม่มีแล้วครับ เฮ้ยเดี๋ยวดิผมซื้อช่องได้อีกตัวหนึ่งปึ๊บ10วิ วางไปอีก1เรียบร้อย ไป เว็บสุดท้ายจะมีบอสนะครับ ตอนนี้อยู่เว็บที่9แล้วข้างบนนี้นะครับอยู่เว็บที่9แล้วเสียงเกมดังไป โอเคแค่นี้แล้วกัน2ดาวมีนินจาให้1ตัว ดูซิ ทำอะไรไม่ได้เลย เอามองออกตัวแล้วกันใส่นินจาไปแทน ตอนนี้ใส่เพิ่มไม่ได้แล้วนะครับต้องซื้อช่องตรงนี้เพิ่ม นี่นะฮะเหลืออีกครั้งเดียวได้อีกช่องเดียวคือ12แต้ม โอเคลุย โอ้นินจาไม่ทนเลยนินจาตายแล้ว เฮ้ยยังอยู่ยังอยู่ ได้ฮิวได้ฮิว โอเค wave สุดท้ายแล้วนะครับ wave บอสมี Barbarian มาให้1ตัวนะครับ200แต้มไม่พอผมมี180เฮ้อ ตัวไหนก็ได้ครับ คิ้วไม่พอครับตัวสุดท้ายใส่ไม่ได้ Barbarian ไม่พอ ผสมตัวอะไรไม่ได้เลยครับ Sorcerer Necromancer ใส่เข้าไปแทน Dancer ซะ เอาสิเหลือ4วิ3วิโอ้ไม่ทันละเอาไป <laughs> น่าจะได้ครับน่าจะไหวอยู่ เกมนี้กะจะรีวิวสั้นๆนะครับรีวิวสั้นๆแต่ว่า มันสู้นานโอ้ไม่ไหวแฮะแพ้ครับ โอ้บอสมันถึกมากครับเรียบร้อย ฮิว เรียบร้อยครับผมแพ้ละถึงเว็บสุดท้าย โอเคแพ้เลยเรียบร้อยแล้วนะครับเกมก็อย่างที่เห็นนะครับถ้าเราผสม4ดาวได้สักตัวก็คงจะไปได้นะแต่ผมผสม4ดาวไม่ทันนะครับก็เลยแพ้ไป เราไปลองในตู้กาชากันนะครับว่าเกมนี้จะเป็นยังไงกัน เอาละครับในตู้กาชาของเกมนี้นะครับ จะมีอยู่2ตู้ตอนนี้ก็คือตู้ของ Arcana คือการ์ดนะฮะแล้วก็ตู้ของตัวละครที่ผมบอกไปตอนต้นนะครับถ้าเราไม่มีเราจะสุ่มใช้ไม่ได้นะครับในตอนต่อสู้เราจะใช้ไม่ได้ แต่ตอนนี้อัตราเขาไม่บอก เขาบอกว่าพบกันเร็วๆนี้เกมนี้สละตกนะครับแต่ว่าถ้าใครไม่ซีเรียสก็เล่นได้แต่เปิดจริงก็อาจจะดีกว่านี้นะ แล้วก็ใช้500เพชรต่อ10บวก1ก็คือ11ตัว ผมมี 100,000 เพชรอ่ะ มันต้องสุ่มเยอะมากผมสุ่มเลยดีกว่า เรามาดูกันว่าได้5ดาวสักกี่ตัวสุ่มจนกว่าจะเบื่อ ได้4ดาวอยู่1 2 3 4ตัวนะครับ ถือว่า ไม่ยากนี่ ครั้งต่อไปครับ นี่นะครับมีเป็นภาพเป็นไลฟ์ 2D ให้ดูด้วย เฮ้ยตัวนี้สวยแฮะ <laughs> เป็น Lancer โอ้โหตัวนี้เท่ มันจะมีอาชีพนะครับ แล้วก็เป็นชื่อ นี่นะฮะ เกไม่ค่อยเกลือครั้งที่2เมื่อกี้ได้4ตัวใช่ไหม4ดาว ปึ๊บ5ดาว1ตัว5ดาว2ตัว5ดาว3ตัวอะไรเนี่ยเฮ้ยมันง่ายไปป่ะ <laughs> เฮ้ย5ดาวเดี๋ยวนะนับดีๆดิ1ตัว2ตัว3ตัว4ตัวครับผม โอ้โห ผมว่ามันปล่อยเลทแน่ๆ4ตัวครั้งต่อไปครับ นี่เป็น fighter นี่5ดาวแน่นอนครับสวยมาก โอ้บังชื่ออีก Bounty Hunter ตัวนี้ก็5ดาวหรือเปล่าเนี่ย โอ้โห ก็แทน นี่5ดาวแน่นอนครับโอ้โหสวยสวย สวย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  เขาออกแบบตัวละครดีนะฮะต่อไปครับครั้งที่3เมื่อกี้ได้5ดาวมาถึง4ตัว ไม่น่าเชื่อ ครั้งนี้5ดาว1ตัว เอ้ยไม่ดิไม่มี5ดาวสักตัวครับ นับดาวดีๆ1 2 3 4ไม่มี5ดาวสักตัวครับโอเคเมื่อกี้คือดวงดีมาก4ดาว เรทมันจะอยู่เท่าไหร่วะถ้าออกแบบนี้น่าจะอยู่ที่ 3% หรือเปล่า 3-5% นะฮะถ้ามันออกง่าย เดี๋ยวอีกทีถ้ามันออกแสดงว่าเรทเยอะครับ ต่อไปครับ นั่นไงเรทเยอะจริงด้วยออก5ดาวมาอีก1ตัว2ตัวครับ2ตัวเหรอ Hellbringer แล้วก็ Vast Harper นะครับ5ดาว2ตัว3ตัวดิมีตัวที่ขวาอีกตัวหนึ่ง <laughs> นี่นะครับ1ตัว Destroyer นี่เป็น5ดาวเปล่าเมื่อกี้มีไอ้ Hellbringer อีกตัวนี่ไม่ใช่นะครับ ตัวนี้ครับ5ดาว เนี่ยนะครับตัวนี้5ดาวอีกตัวหนึ่งครับ ดากูน โอเคครับต่อไปดิ 5 ดาว1ตัว5 ดาว1ตัวครับ ตัวไหนเนี่ย น่าจะตัวนี้หรือเปล่าตัวนี้อะไรอะเฉด ตัวนี้แน่นอน5ดาว Archangel Crusader ครับ ผมจะสุ่มเท่าไหร่ดีเนี่ยมันจะเยอะนะ เหลืออีก 98,000 ทีละแล้วหมดไปทีละ500เนี่ย5 ดาว1ตัว2ตัว ปล่อยเลทแน่ๆ <laughs> เนี่ยไอ้ตัวนี้ทำไมไม่ขยับเลย เนี่ย ตัวนี้ก็สวยครับมีกิฟฟอนด้วย โอ้โห ไอ้นี่อะไรเนี่ยแชมเปี้ยน โอเคอีกสักที2ทีนะครับ เปิดครั้งนี้แล้วเปิดอีกครั้งเดียวพอละเพราะว่าเท่าที่ดูนะครับออก5ดาวบ่อยมาก นี่นะครับ Holy Princess ออกมา1ตัว Ifrit ออกมาอีกตัวนะครับเป็น2ตัวในตู้นี้ในครั้งนี้นะ นี่ไม่ใช่5ดาวครับ ตัวนี้หรือเปล่าHoly Princess นะฮะสวยมากแต่ยังไม่ขยับเหมือนเกมยังต้องปรับอีกนะฮะ โอ้โห Ifrit เดี๋ยวอีกทีหนึ่งมาขออีกทีหนึ่ง ปึ๊บ โอ้โห1ตัว2ตัว3ตัว5ดาว3ตัวครับผม ซ้ำไป2นะฮะแล้วก็เพิ่มอีก1ก็คือ Sword Master อีก1อ่ะ ปึ๊บ นี่นะครับตัวนี้ คือเจ้าแห่งดาบนะดูดาบเขาดิ เยี่ยมเยี่ยมเป็นดาบทั้งดาบทั้งกระบี่เลยเนี่ยกลับไปดูที่ตัวละครนะครับ ตัวที่เปิดได้นะ ตารางการผสม นี่นะฮะ5ดาวด้านขวามีแสงขึ้นมาแล้วนะครับคือตัวพวกนี้ผมเปิดใช้ได้แล้วแต่ว่า ผมอาจจะต้องเปิดหา4ดาวเพื่อที่จะเชื่อมโยงมันมานะครับเพราะว่า4ดาวรวมกับ4ดาวจะเป็น5ดาวอีกทีหนึ่ง ไม่รู้ว่า4ดาว2ตัวเนี่ยผสมจะได้เป็นตัวนี้หรือเปล่าคือต้องลองเล่นดูอีกทีนะครับ นี่นะ คือในส่วนนี้เดี๋ยวผมค่อยทำคลิปอีกทีตอนเกมเปิดเต็มแล้วกันนะครับตอนนี้คือเอาสั้นๆไปก่อนนะครับ rate คลิกก่อนให้หายก่อน rate กาชาดีมากนะครับในตอน closed beta นี้นะเปิดจริงเดี๋ยวเจอกันอีกทีโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ไว้เปิดจริงนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ